ถ้าเราสามารถดึงความสนใจของคนเนี่ยเข้าใจถึงประโยชน์ของพวกอาหาร plant-based food เราจะลด barrier ลงไปได้เยอะเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อเสาวคนธ์ วงศาสุลักษณ์นะคะ เป็นนักวิจัยอยู่ที่ห้องปฏิบัติการวิศวกรรมอาหาร ตอนนี้กำลังทำงานวิจัยโครงการอาหารจากโปรตีนพืช
งานวิจัยที่ทำเป็นหลักตอนนี้ค่ะก็จะมีเรื่องของ encapsulation กับ plant protein ซึ่ง encapsulation เนี่ยก็ทำมาแล้วประมาณ สิบ กว่าปี คิดวิธีการห่อหุ้ม protect ตัวอาหาร อาหารสัตว์แล้วก็งานทางด้านการเกษตร แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เป็นงานใหม่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ plant protein หรือโปรตีนจากพืช motivation ก็คือทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มาให้ความสนใจอาหารที่ผลิตจากพวก plant based food เนื่องจากว่าเป็นห่วงใยในเรื่องของสุขภาพ คนก็เลยหันมาทางเรื่องอาหารจากพืชแทน แต่ว่าประเทศไทยอะค่ะมีการนำเข้าถั่วเหลืองที่ใช้เป็นหลักเนี่ยมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ประเทศไทยก็เป็นประเทศเกษตรกรรมอยู่แล้ว ก็เลยมองว่าน่าจะมีพืชอีกหลาย ๆ ตัวที่มีสมบัติเหมาะสมก็คือจะเป็นกากสาหร่ายสไปรูลิน่าซึ่งมีราคาไม่แพงนะว่าน่าจะนำส่วนนี้มาเพิ่มมูลค่าเป็นอาหารสำหรับมนุษย์หรือเครื่องสำอาง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือไข่น้ำหรือ duckweed ตัว duckweed เนี่ยทางอีสานกับทางเหนือใช้เป็นอาหารท้องถิ่น ซึ่งเราทราบมาว่าความสมบูรณ์ทางด้านโภชนาการเนี่ยสูงมาก เปอร์เซ็นต์โปรตีนคือประมาณ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ duckweed จะได้เปรียบเพราะว่า cycle ในการผลิตแค่ ห้า วัน เจ็ด วันก็จะเก็บเกี่ยวขึ้นมาได้แล้ว ซึ่งจะมีกระบวนการ High Moisture Extrusion Cooking หรือ เอช เอ็ม อี ซี เป็นกระบวนการที่มีความชื้นอยู่สูงพอออกมาก็จะได้เป็นโปรตีนสีขาวสามารถนำมาใช้ในการผลิตอาหารได้ ตัวผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นเนื้อสัตว์เทียม ซึ่งก็จะมีกลุ่มมังสวิรัติแล้วก็จะมีกลุ่ม flexitarian ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ประมาณถึง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราตั้งอยู่ในระยะประมาณ ห้า ปี เราก็มองเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยที่กลืนยาก ในอนาคตคิดแล้วที่จะนำไปใช้เป็นอาหารของมนุษย์อวกาศ แล้วก็ได้รับกระแส จากประเทศว่าจะสามารถหาแหล่งโปรตีนให้กับชาวบ้าน ก็เลยพัฒนาการเพาะเลี้ยง duckweed ให้ชาวบ้านสามารถเพาะเลี้ยงได้ แล้วก็ใช้รับประทานในครัวเรือนค่ะ